ที่ห้องประชุมสำนักงานสภาเกษตรกร จังหวัดสมุทรสาคร สภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาครจัดการประชุมเพื่อเลือกประธานสภา และรองประธานสภา ตามข้อบังคับสภาเกษตรกรแห่งชาติ ว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาเกษตรกรจังหวัด พ.ศ. 2555 ตามที่สำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ ได้จัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด ประเภทผู้แทนเกษตรกร เมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2566 ให้มีการเลือกสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดประเภทผู้ทรงคุณวุฒิ เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2566 โดยการประชุมในครั้งนี้เป็นครั้งแรก โดยนายชูศักดิ์ อ้อยเฮิง หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร ได้ชี้แจงตามข้อบังคับสภาเกษตรกรแห่งชาติว่า ด้วยข้อบังคับการประชุมสภาเกษตรกรจังหวัด ปี 2555 หมวด 1 การเลือกประธานและรองประธาน ซึ่งก่อนการประชุม สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร ได้กล่าวปฏิญาณตนและเริ่มการประชุม โดยที่ประชุมได้มอบหมายให้นายวรวุฒิ บุญเพ็ญ สมาชิกผู้มีอาวุโสสูงสุด เป็นประธานในที่ประชุมเพื่อดำเนินการเลือกประธานสภาและรองประธานสภา จากสมาชิกตามมาตรา 31 ในวงเล็บ 1 แห่งพระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติ ปี 2553 โดยให้ถือเสียงข้างมากของจำนวนสมาชิกทั้งหมดของสภาเป็นเสียงชี้ขาด เมื่อเสนอรายชื่อสมาชิกเพื่อเลือกประธานสภาและรองประธานสภาแล้ว จะให้ผู้ได้รับการเสนอชื่อแสดงวิสัยทัศน์ต่อที่ประชุมด้วย ด้านผลการเลือกประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร นายศักดา เนติพัฒน์ สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร ของอำเภอบ้านแพ้ว ได้รับความไว้วางใจให้นั่งเก้าอี้ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาครอีกสมัย ส่วนผลของการเลือกรองประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาครทั้งสองคน ผลปรากฏว่า นายทศพล เจริญสุขใส สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร อำเภอกระทุ่มแบน เป็นรองประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาครคนที่ 1 และนายบุญล้อม พุ่มมณี สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร อำเภอเมือง เป็นรองประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาครคนที่ 2 ซึ่งมีสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาครรับรองมากกว่ากึ่งหนึ่ง และที่ประชุมได้มีวาระพิจารณาการปรับโอนงบประมาณสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร ประจำปีงบประมาณ 2566 โดยที่ประชุมมีมติเห็นชอบ อีกทั้งที่ประชุมได้มีมติรับรองรายงานการประชุมในครั้งนี้ เพื่อสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร ได้ส่งรายชื่อประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร ให้สำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ ภายในวันที่ 9 มิถุนายน 2566 ต่อไป ที่ประชุมได้มีมติรับรองรายงานการประชุมในครั้งนี้ เพื่อสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร ได้ส่งรายชื่อประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร ให้สำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ ภายในวันที่ 9 มิถุนายน 2566 ต่อไป